หลายคนน่าจะเคยเห็นปากกาเจลลบได้แล้วนะ แบบเนี้ย เห็นตัวอักษรตรงนี้ไหม อ่านว่า GOM คนทราบความหมายของมันหรือเปล่าว่ามันแปลว่าอะไร ในภาษาเกาหลีอะนะ GOM แปลว่าหมี แค่ฟังก็น่ารักแล้ว และปากกาด้ามเนี้ยเป็นยี่ห้อ GOM เห็นรูปตรงนี้ไหม เป็นหมี น่ารักเลย สัญลักษณ์เขาล่ะหมีมีความหมายว่าความน่ารักอบอุ่นและเป็นมิตรมันก็เข้ากับ character ของปากกาด้ามนี้ไงล่ะ ใช้งานง่าย เขียนลื่นและยังลบได้อีกด้วย เหมือนมีเพื่อนซี้ที่คอยช่วยให้งานของเราอะราบรื่นไม่มีสะดุดเลย ฟังก์ชันของเขานะ ไม่ธรรมดาสำหรับคนวัยทำงานอย่างเราเราก็ต้องจดต้องเขียนอยู่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นงานประชุมสรุปงานหรือจะจด plan เที่ยวก็ตาม ปากกา GOM รุ่น Erasable Gel Pen นี่แหละ ถือว่าเป็น item ที่ต้องมีติดตัว เขียนให้ดูเลยนี่ไงเขียนลื่นไม่มีสะดุดหัวปากกาคุณภาพ ไม่ต้องออกแรงเยอะ เขียนผิดเหรอ ง่ายมากแค่ลบเนียนกริบผิดตรงไหนลบทันทีไม่ต้องเสียเวลาขีดฆ่าหรือหา liquid ให้วุ่นวายใจ เก็บงานเป๊ะเลยล่ะ ดีไซน์น่ารัก โดยเฉพาะตัวน้องหมีคนนี้ GOM เป็นปากกาที่ไม่ธรรมดา แต่เป็นตัวช่วยในการทำงานที่สนุกขึ้น มีสักด้ามรับรองว่าจะถูกใจ วันนี้ไปหาดูได้ที่หน้าโปรไฟล์ของเราเลยนะ แปะพิกัดไว้ให้แล้ว